นี้นะคะ เทียบกับเหรียญ 25 สตางค์ให้ชมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายไขว้ขึ้นชูดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวมุกเป็นมุกแท้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานทรงใกล้เคียงกับที่ลูกค้าถามมานะคะ แต่จะเป็นงานขึ้นเงิน เป็นสายไขว้แบบนี้นะคะ ตัวเพชรเป็น CZ ค่ะ แล้วก็ตัวเรือนเป็นงานเงิน สีจริงคือสีออกชมพูกลีบบัวนะคะ ตัวนี้ อันนี้นะคะเป็นคู่ที่3นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นงานเพชร CZ ล้อมเหมือนกันนะคะ ตัวไข่มุกนะคะจะเป็นไข่มุกแท้นะคะ สีอมเทานะคะ ไข่มุกสีอมเทานะคะ ไซส์นะคะ อันนี้เทียบกับเหรียญ 25 สตางค์ให้ชมนะคะ ไทยบาทนะคะ 25 สตางค์ไทยบาทนะคะ นี่ ก็เป็นงานหนามเตยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเพชร CZ ไม่หลุดง่ายนะคะ ตัวเรือนเป็น silver นะคะ เป็น silver แท้นะคะ เป็นงานเงินแท้นะคะ ใส่แล้วหูไม่เน่าไม่เจ็บนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นมุกแท้เช่นเดียวกันค่ะ สีจะเป็นออกชมพูกลีบบัวนะคะ หรือเป็นชมพูกระปิก็ได้นะคะ ใส่กับชุดสวยๆเลย ตัวเพชรนะคะ จะล้อมด้วยเพชร CZ นะคะ งานก้านนะ ขึ้นก้านไม่หลุดง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ งานก้านหนามเตยนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ จะเป็นงานก้านหนามเตยนะคะ นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นงานจิ้มหูไม่ใช่แบบหนีบนะโอเค อันนี้นะคะตัวที่2นะ อันนี้เอาตัวของเหรียญให้ชมนะคะ เหรียญ 25 สตางค์นะคะ ว่าขนาดจะประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวมุกสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือนสีเงินนะคะ เราก็จะเป็นเพชร CZ นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวเปลือกไข่นะคะ จะเป็นมุกแท้นะคะ เป็นงานแป้นแบบนี้นะคะ เป็นเงินแท้นะคะ อันนี้เอาเหรียญ 25 สตางค์เทียบให้ดูนะคะ ไซส์จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหาอยู่นะคะ
มีใครงงบ้างไหมว่า Zensuno 11กับ Razer ใครจะถูกใจกว่าใช่ไหมแล้วก็รู้สึกแบบ
ที่ลูกค้าถามเข้ามาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมุกสีไข่นะคะ สีเปลือกไข่นะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูโรสโกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีอมเทานะคะ อันนี้เอาเหรียญ 25 สตางค์เทียบให้ดูนะคะ เกี่ยวกับขนาดนะ จะเป็นไซส์ประมาณ 3 มิลถึง 5 มิลนะคะ